ไม่หลังคาบ้านต้องหัก
เจอไหม เจอไหม หาคน
นี่ร้านนี้มีร้านค้า
ถามคน สวัสดีค่ะ ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
นั่งรถเสือที่ไรง่วงนอนทุกที
<laughs>
เราไม่หาร้าน
เราก็
ไปเสือลงไปถามไปเสือ
ออกมา
เนี่ยร้านค้านี่มีคนอยู่แน่นอนไม่มีก็ไม่ร้านค้าแล้ว
มีสิร้าน
มันถ้าเข้าไปจอดเรื่องงานเนี่ยแล้วเนี่ย
อะไรนะพี่เสือ
บ้านนี่แหละบ้านนี่แหละขาย
เอาเหรอ ป้านี่แหละขายเหรอคะว่า
โกดังเขาอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย
อ้าวเหรอ
เอาเหรอ มาจุดใต้ตำตอ
จุดใต้ตำต่อ
ถูกจุด
โอ้โห
โอ้ยเราไม่ได้ช็อตเด็ดเหมือนปุ๊เลยไม่เป็นไร
ไปดูกัน อะไรนะแอนหาของกิน จุดใต้ตำตอร้านอยู่ตรงนี้
เราได้มาซื้อเชื้อเห็ดมาถึงมาเข้า
เราก็หิวเหมือนกัน อยาก กินอะไรด
มีแต่เสื้อเห็ดีฟาง
มีแต่เชื้อเห็ดฟางบ่ค่ะ อยู่ตรงไหนคะแม่ อยู่ทางหลังบ่
เรา
เสื้อบ่อยู่นี่
ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว
ขายหน้าไหนนี่
เจอปุ๊บก็เจอปั๊บเลย
ถุงละร้อยสี่สิบจ้ะ
ถุงละร้อยสี่สิบ
เนี่ย
อืม
มันขึ้นราคา
ตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรแม่
บ้านไทยชี
ฮะ
บ้านห้วยหิน
บ้านห้วยหิน
บ้านหมู่บ้านนี้เขาเพาะเห็ด
บ้านห้วยหิน
เพาะเป็นหมู่บ้านมันบ่คะแม่
บ่ค่ะ
มันบางจุดบ่
พอแต่เพื่อนนี่กับเพื่อนนี่
อ๋อ
อ๋อมีสองมีสองหลัง
มาจุดใต้เลย
อืม
ขนมปังงานอ่ะ
กินข้าวซอย
ข้าวซอยสิข้าวซอย
ครับ
อันละกี่บาท มีเงินซาวบาทเด้
เราเข้าซอย เราเข้าซอยมาเจอข้าวซอย
มีเงินซาวบาท
แม่ยี่พ่อเฮ็ดยังไงค่ะ
ปังอย่างเดียว
มาให้ฟางอย่างเดียวถูกเป๊ะเลยค่ะเนี่ย ไม่ต้องหาอะไรเพราะว่าหาเชื้อเห็ดฟาง
กินก่อนกินก่อน
ผมอยากถ่ายคลิปด้วยค่ะแม่
ลองท้อง ลองท้องก่อนนะ
ถ่ายคลิปไปบอกใน สินบอก
เจริญศิลป์
เออเออผมนึกนึกออกมันจะเรื่องสินปีแล้ว
เอาเมีย
พอดีไปมาซื้อยาฆ่าอยู่บ้านข้างหน้านี่ค่ะเพิ่นบอกว่าหมู่หมู่บ้านนี่พ่อเฮ็ดพ่อเสือเฮ็ดขายอยู่ว่าซั่น
เนี่ย สาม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 อย่าง
เขาซื้อมาเหรอ
ถ่ายถ่ายถ่ายเป็นความรู้ไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเทบ่เป็น เดี๋ยวถามความรู้ไว้เลยค่ะเดี๋ยวมันจะบ่ขึ้น
จะกินยากอยู่ด้วยครับ
เป็นยากอยู่บ่ค่ะ เป็นก้อนแบบนี้
งั้นครับ
แล้วเขาต้องไปขยี้ขยี้ให้เป็นแบบนี้
ครับ
เห็นบ่
ขยี้ผสมมีบ่
ขยี้ผสมอันนี้คือเสือเห็ดฟาง
ไหม
อ๋อนี่คือสารตั้งต้นของมัน
เพื่อนอันซ้ำนี่แต่ก่อนเขาจะไปทุงซ้ำนี่ไหม
ถุงหนึ่งโลนึงนี่ครับ
อ๋อถุงอันนี้ไงนี่ แบบซ้ำนี่
ครับ
อืม ถุงหนึ่งก็พอ
หืม
เราอันอันเซ็ตแบบนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบบาท
เมื่อทุยมันหลายๆก้อนนี่บอก
แม่นครับ อ๋อ
ป้าก็คิดว่าก้อนนี้มันร้อยสี่สิบตัวแรกอ่ะ
อ๋อเสือก็เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่ทั้งถุงไม่ใช่
เนาะ ก็เข้าใจแบบนั้น
เอาแล้ว
หนึ่งโหล อ๋อ
ถ้าขนาดนี้
มันจะก้อนเหรอคะถุงนั้น
มันมันจะใส่ได้ ก็ฟางขนาดเท่าไหร่อ่ะ เอาอันนี้จะ
ถ้าห้อยตามร้านมันก็ หนึ่งก้อนเนี่ยประมาณสองตารางเมตรนะครับ
อันบอกวิธีห้อยค่ะยายแดมยังสิถือสมมติว่าเขาขยี้แบบนี้แล้วเขาเอาไปใส่กับฟางเลยวะค่ะ
เอาเฮ็ดฟางเฮ็ดบ่ครับ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแค่ยังแค่ไหนคะ
กากมันครับเพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นโรงเรือน
กากมันให้เป็นโรงเลื่อน
กากมัน
ลูกบ่เคยเห็นได้เถื่อ
ครับ
แต่เรามีฟาง
อยู่นี่อยู่นี่มีเห็ดฟางขายพร้อมบ่ค่ะ
นี่ครับมันน่ะเบิดแล้วครับเพิ่นเอาไปส่งเบิดแล้วมื้อเช้านี่
อ๋อ กากมัน แต่ว่าลุงทำเป็นเพราะลุงไปฝึก เกษตรมา
อ๋อที่ลุงเคยอบรม
โอเคเดี๋ยวซื้อไปให้ลุงทำให้ก็ได้แต่กากมันท่านต้องไปซื้ออยู่เยอะใส่เรา
แป้ง
เอาเห็ดฟางอะละ
โอ้โล่งแป้ง
เอ้ยเอาฟางเขาอะละ
ถ้าเอาฟางก็เอาอันนี้ก็ได้คือกันครับ
อ๋อ
คือเอายองแล้วก็ตามหลักมันก็เฮาหดน้ำนี่มันเปียกซะก่อน
เอาฟางมันเปียกก่อนแล้วเขาก็ห้อยเข้าไป
ครับ ครับแล้วก็จั่งหดน้ำอีกเทื่อนึง
อืม
แล้วก็พยายามหุ้มเนาะ
ครับผม ประมาณสัก สองสามมื้อนะครับสามคืน
ไอ้คน เอาไปก็ต้องไปบี้ก่อนนะ บี้ให้มัน
แม่นครับเอาตะแกรง
บี้ให้มันเป็นที่เป็นที่
ปิ้งปลานะครับตะแกรงแผ่นนะครับ
ที่ฟ้าฟ้า เบาะตะแกรง
ตะแกรงปิ้งปลานะครับ
ตะแกรงปิ้งปลาอ๋อตะแกรงจับมืออะนะ ใช่ไหม
ตะข่ายนะครับตะแกรง
ตะข่ายยังไงเนาะ
ตะแกรงย่างป่า
ตะแกรงย่างปลาเป็นแผ่นนะ
เฮาสิพ่อเฮ็ดได้ เฮาสิพ่อเฮ็ดได้กินอยู่บ่เฮา
หาผู้บ่ไม่รู้อะไรเลย
โอ้ย
ข้อมูลคือศูนย์
เดี๋ยวจะเอาสัก สองถุงสามถุงไหม
ถุงอันถุงนึงมันมีจะก่อน
สิบสองก้อนโลหนึ่ง
มันสิบสองก้อนของเรามันฟางมันยาวเลยดิ
โอ้ยเยอะ
ร้อยสี่สิบ
แกงแบบนี้นะครับ
หรือว่า
เอาถุง
อ๋อเอาแบบนั้น
อ๋อ
อ๋อก็ยียีใส่ตะแกรงแล้วมันก็จะบอกวิธีแล้ว
เออแล้วก็ถูลงอืม
ก็วิธีมันเริ่มรู้แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นเป็นเห็ดให้เราหรือเปล่า
อืม
เอาก้อนอันนี้
อ่าฮะ
ครับ
ยียีอย่างนี้
อืม
ครับ
ลงไปข้างล่างแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าอันนี้มันใส่แนบฟันเอา
ประมาณนี้แล้ว อ๋อมันใส่เนื้อปัน
ใช้เครื่อง
เราต้องใช้ความพยายามหน่อยแต่เราเราทำไม่เยอะเหมือนเพื่อนไง
ครับตะกี้ก็เอาอันนี้แหละ
อ
อ๋อ
ื ม
อันนี้มันเฮ็ดหลายก็เลยมันก็เลยเฮ็ดเครื่องไว้
อ๋ออันนี้คือ
โอเคโอเค
เขาทำเยอะเขาเลยใช้เครื่อง
แล้วเชื่อเชื่อที่เขาซื้อไปมันแบบว่าทำมันนี่มันเฮ็ดมือเฮ็ดสิ่งมันอยู่หลายมือป่ะค่ะ
ก็อยู่ได้หลายอยู่ครับ
หลายเนาะบ่เสียเนาะ
อ๋อ แล้วก็ทยอยทยอยทำไปได้เนาะ
เดี๋ยวเอา เอาไปลองกันแล้วกันสวจะเป็นไม่เป็นอยู่ที่ดวงแล้วงานนี้ ไอ เดี๋ยวเราจะไปต่อให้สวนะ
อืม
หารคนละก้อนละด้วยนะ ไม่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฟรีไม่ได้เดี๋ยวนี้ดังพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วเรา
อืม
เอา
สองถุงก็พอ
ว่ามันฟางมันก็ยากเลยเหรอ
เขาก็มีแต่ปูเบิร์ดเอาไปลองกันไหมถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ
ผู้เบิร์ดกันเนาะ อยากให้มันสวยไง อยากให้มันเป็นแบบเห็ดฟางยาว
เพื่อฮัมบี้ออกมามันก็ได้หลายอยู่บ่แม่นหรือ
อืม บีเอามาก็ได้ตั้ง
เพื่อ
อันนี้คือหนึ่งถุงน้ำตาลใช่ไหมฮะได้หนึ่งถุงนี้ไหมฮะ
หลาย
ครับ
นั่น
อ๋อ
อืม
มันก็ได้บักหลายหนึ่ง
โอ้ยเยอะนะ
ใช่
ถ้าตามหลักมันน่ะ
ป้า
หนึ่งก้อนน้อยๆนั่นสิ สิห้อยได้ประมาณสองตารางเมตรนะครับ
อ๋อหนึ่งก้อน
ตารางเมตร
เออได้ตั้งกวาง
ได้สองตารางเมตร
สองตารางเมตร
อืม
เอาสองถุงก่อนไม่พอค่อยมาใหม่
ครับผม
เอาสองถุงค่ะ โอ้ยนี่ฉันนี่ฉันบริหารมันลอกมาซื้อ
<laughs>
ถือพอติดติดมือเอาไปด้วยก็ได้เหรอ
แล้วตะแกรงเอาเราด้วยไหม อ่า
เอาไปด้วยก็ได้อันนี้ขายป่ะค่ะนี่
ขาย
ขายซื้อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดียวมันจะพอเหรอหลายคนยี
ที่นาก็มีไม่ใช่เหรอ
ที่นาก็มีว่ะ
บ่มี
มีบ่
ถ้ามีมันก็
เอาตะ ตะแกรง
ก็มันก็ทำอาหารแล้วเบิดแล้วดิ
เอาเหรอ
มันก็ขึ้นสนิมขึ้นอะไรเอาไปจักอันสองอัน
มาสามอันไป
เอาไปสอง
สามอัน
เออเอาแบบใหม่ดีกว่ามันสะอาดกว่านะ
อันก็
ไปมาไปเสือเอามาสักสองอันไปสามกับอันนี้
อืม อันนี้เราก็เฉพาะเพาะเห็ดเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นร้านนี้ก็
อาทิตย์หน้าแอนจะมากินนะทุกคน
เป็น เฮ้อ
ฮะ
อะไรนะ
อาทิตย์หน้าจะมากิน
เขาต้องบอกว่าต้องให้ก่อนจะมากินมันมามารอกินเลย
เราจะรอเธอมาอาทิตย์หน้า
โอ้โหโอ้โห ไป
ไปสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จสิ้น
ย่างออกเฮา
ในที่สุดก็จุดใต้ตำต่อเจอจนได้ ร้านเพื่อนก็เป็นร้านขาย ทุกอย่าง เออหมอน ร้านเพื่อนขายทุกอย่างรองทงรองเท้าขายหมดทุกอย่างเลย สามอัน
รองเท้าแตะก็มีนะ
หลายอย่าง
เป็นร้านขายของชำนะคะ จุดใต้ตำตอมาแวะถามเจอเลย
มาแวะถามทางสรุปอ๋อมาถามร้านให้ค่ะ
อ๋อใช่เลยจริง
มาถูกร้านพอดีเป๊ะเลย
เนี่ยใช่
นะทำไม
นะ ที่เก่าเหรอคะเพิ่นจะ
อร่อย
ไป เก่าไม่ต้องมาเพิ่งเทบ้านนี่ ลูกของมหาลัยเอาหอ
จำอะไรอยู่
ถามจำได้อยู่เมืองแล้ว
อ๋อ
ล่องไก่เข้าไปล่องไก่บ่หรือประการบ่
ป้า
เฮ้อ เอาเอาต้องทายต้องทายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กี่ปีอะ
ที่เป็น ครูเคยเป็นร้านสุพงษ์นะ
ร้านของสมพงษ์
อ๋อร้านลุงพงษ์
เออ
อ๋อ
โอปออน
อ๋อ
อ๋อเขาก็
กำลังคิดอยู่นะ
เขาออกได้ไป
ยี่สิบปีที่แล้วหรือเปล่าป้า
เออนั่นแหละ
สิบกว่าปีสิบห้าปีแล้ว
สิบกว่า อืม
พอเขาจะเข้ามหาลัยแล้วเขาจะจำใครได้ ที่เจ้าคนถามข่อยจำได้ไหมเขาจำไว้นะ ร้ายไปหรอ
ไป
ไป
เอาขึ้น โอเค
เอาเอาขึ้นเสือ
ภารกิจสำเร็จเดินทางกลับนะคะ
เปิดสูตร
ไปกันค่ะ
เอาลง